ไม่สิกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในชนบทแห่งหนึ่ง หญิงสาวคนนี้ได้มีนามว่าโทเรลล่ากับพี่น้องที่ใจร้าย3คนนั้นอิตล่าไทโยเดสโอโอยสามพี่น้องใจร้ายนี้นะครับก็ได้ลุมรังแกโทเรลล่าแต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะอาณาจักรนี้ได้มีเจ้าชายพระราชาโฮชินะครับได้ประกาศว่าเจ้าชายหาคู่ได้แล้วนะก็เลยนะครับประกาศว่างานเต้นรำที่ปราสาทผ่านไป2สัปดาห์นะครับพี่อิตล่าไทเดสแล้วก็โอยได้ไปตัดชุดกันมานะครับแต่ไม่มีใครสนใจจะพาน้องโทเรลล่าไปตัดชุดด้วยเลยสักคนหนึ่งครับจนมีนางฟ้าครับฉันชื่อว่าคาจัวเป็นชาวเจียงใหม่เธออยากจะไปงานเต้นรำอย่างนั้นหรือจัดให้น้องโทเรลล่าเนี่ยใส่ชุดอย่างสวยงามนะครับได้เสกเมดสาวมิดไนท์กลายเป็นหมาที่คอยแบกรถหมาไปครับแต่นางฟ้าแม่จุนหัวคาจั่วนะครับก็ได้ให้ออกมาจากงานเนี่ยก่อนเที่ยงคืนนะน้องโทโรล่าเนี่ยก็ได้เดินเดินไปนะครับเดินไปเต้นรำกับเจ้าชายนะครับสักพักแล้วก็เกือบเที่ยงคืนนะครับน้องโทโรล่านะครับก็เลยได้วิ่งไปลงบันไดไปนะครับแล้วจังหวะที่เธอวิ่งนั้นกางเกงในของเธอก็หลุดลงครับเจ้าชายนั้นต้องตามหาว่ากางเกงในแก้วเนี่ยเป็นของใครครับแล้วก็ได้จับน้องโทโรล่าเนี่ยขังไว้บนหอคอยสุดครับแต่แล้วเรื่องบังเอิญก็เกิดขึ้นครับก็ได้เจอกับโทเรล่านะครับที่ซ่อนตัวอยู่แล้วเจ้าชายก็เลยได้ให้กางเกงในแก้วเนี้ยแก่สู่โทเรล่านะครับโอ้แล้วโทเรล่าก็ได้สวมมานะครับกางเกงในแก้วอันนั้นอ่ะก็ได้เปล่งแสงออกครับน้องโทเรล่าเนี่ยกลายเป็นเจ้าหญิงอย่างสมบูรณ์ไปแล้วครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะทำอะไรนะก็อย่าลืมดมกางเกงในก่อนทำนะไม่